สวัสดีครับผม โอประ จัดเจย ทุกคนครับหลังจากที่เราทำ EP 1 ในช่อง ajummanammy ไปนะฮะคือเครื่องส่องผีของเรา วันนี้ นะครับผมก็เลยจะมาใช้เครื่องส่องผีที่ตึกของผมเองนะครับทุกคนคือตึกเนี้ยอย่างที่ทุกคนรู้คือซื้อเก็บไว้นะครับคือแบบยังไม่ทำอะไรนะก็เลยแบบว่าจะมาลองดูนะว่าเราจะเจออะไรไหมจะเป็นยังไงบ้าง แต่คิดว่าคงไม่น่ามีอะไรหรอกนะ เพราะว่า ไม่มีสมาธิพูดเลยเดี๋ยวกูเสียงมันตีกันหมดเคยถามคนแถวเนี้ยเขาบอกว่าตึกเนี้ยเหมือนก็ก่อนๆเขาทำเป็นเพื่อสำนักงานออฟฟิศแต่ว่ายังไม่มีใครเคยใช้เลย
อ้าวอ๋อ
เหมือนมีเจ้าของอ่ะน่าจะเป็นคนอิสลามนะซื้อไว้แต่ว่าเขาโดนยึด
อ๋อ
ใช่โดนยึดไปแต่ก็ยังไม่ทำงานอะไรเลยแบบเหมือนเขาซื้อไว้ก่อนเพื่อแบบจะเริ่มทำสำนักงานอะไรเงี้ยแต่ไทยไม่ทำไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรนะเราอ่ะก็เลยซื้อไว้ว่าทุกคนเพราะว่าข้างในอ่ะตอนเราไปเช็คสภาพตึกอะไรเงี้ยมันแบบมันดูดีมากนะคือแบบมันคลีนแบบมันเทียบกับหลายๆตึกอ่ะมันคลีนแล้วตอนนั้นอ่ะไม่มีการใช้อะไรที่แบบหนักจนแบบมันเละถ้าเกิดใครดูไปดูคลิปผมอันนู้นไอ้บ้าน90
อ๋อ
ล้านบาทเราคือถ้าเกิดคุณเบื่อตึกนี้คุณปีนจากตึกนี้กระโดดไปตึกนู้น โอ้คุณก็มีที่เที่ยวเพิ่มอะครับ เขาบอกว่าที่ไหนก็ตามที่แบบว่าเป็นที่อาศัยที่แบบว่าคนไม่ได้อยู่นานๆมักจะมีพลังงานบางอย่างหรือสิ่งอื่นเข้ามาอยู่แทนคือเป็นความเชื่อของคนไทยนะทุกคนว่ามันจะเป็นประมาณนี้ซึ่งอันเนี้ย1 ปีจะเข้ามาครั้งเดียวหรือ 2-3 ครั้งคือ
ใช่และนี่คือตึก7 ชั้นนะทุกคนเราจะบุกไป7 ชั้นเลยป่ะพี่หรือว่าแค่2 ชั้นพอหรือชั้นแรกพอ
แน่นอนระดับเรา กลับบ้านเลย
ยังพี่
7 ชั้นครับวันนี้เราจะเข้าไปดูกัน พร้อมยัง
ไม่พร้อมเดี๋ยวขอรอเดี๋ยวขอเป็นแบบ
โอเคปะ
สายโทรศัพท์อยู่ข้างล่างไม่ได้หรอ
แรกที่เราต้องทำนะครับทุกคนทีมงานทุกคนนะฮะ ไหว้สถานที่ก่อนนะครับขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ กุญแจไหนวะ
จำได้ว่ามันเป็นกุญแจที่ไขยากมาก
หลังวะ
โอ้
มันไขไม่ได้วะ
ครั้งที่แล้วก็ไขไม่ออก ออกแล้ว
มาครับทุกคน
ก็คือตึกนี้นะคะ ทุกคนยังไม่มีไฟฟ้านะทุกคนเราก็เลยไม่สามารถเปิดไฟได้นะคะ
ใช่คือทุกอย่างมันจะมืดมากนะทุกคนแล้วก็ไม่มีน้ำไม่มีไฟไม่มีระบบอะไรเลยนะตอนนี้ แล้วก็อันนี้มีคนมาเขียนไว้นะ รักษาความสะอาดด้วยนะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับคนเขียนก็คือพ่อกูเอง
เอาเหรอ
ใช่คือถ้าเกิดสังเกตข้างหน้าเนี่ยจะมีโต๊ะพวกนี้ไว้ คือตอนวันอ่ะปกติจะมีแบบว่าพ่อค้าแม่ค้าขายอาหารขายก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยตอนนี้ไม่ได้ใช้ประโยชน์เว้ยก็เลยเขาใช้ไปก่อนใช้ไปเลยแต่เราแค่บอกเขาว่าเฮ้ยก็มาคุยกับเขาแหละว่าเฮ้ยรักษาความสะอาดด้วยนะใช้ได้หมดเลยของเขาก็เก็บข้างๆบ้านผมตอนเนี้ย
อืม อืม อืม
ตอนนี้เขาคิดว่าบ้านกูเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว
<laughs>
อย่างขอตรวจสภาพก่อนนะคือ โอ้พื้นทรุดเยอะมากเลยเดิมๆมากนะแบบดูดิร่องรอยแบบการทรุดของพื้นแบบ ลึกมากแบบบุ๋มแบบนี้เลยอะ
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทำการเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ก็คือเครื่อง EMF นะคะ ที่ต่างประเทศเนี่ยเขาใช้กันนะทุกคนตอนนี้ยังอยู่ที่1อยู่นะคะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นเครื่องของทัศน์เดี๋ยวเขาจะลองไปยืน ว่ามันจับไหมเนาะ
โอเค
จะได้รู้ว่าเทสเครื่องก่อน
โอเคตอนนี้เครื่องจับครับผม จับนะเห็นไหมโอเคเครื่องใช้ได้ครับปกติมาเอานะ
เอาเลยพี่
ขออนุญาตครับ
ใจเต้นแล้วอ่ะ
โอ้ย เริ่มจากจุดแรกนะ ยังไม่เจออะไรนะครับทุกคน
อันนี้เป็นชั้น1นะคะทุกคนของตึก
EMF ขึ้นไหมครับ
ขึ้นเป็นเลข1ค่ะ
อันนี้คือโต๊ะที่แบบปกติพ่อผมกับแม่จะมาไหว้แบบว่าวันสำคัญต่างๆเนี่ยจะมาไหว้แบบเจ้าที่ไว้นะฮะมา บูชาอะไรเฮ้ยอันนี้ตู้ไฟโอ้โหหลอนมาก <laughs> มาลองเปิดดิ
ทัดเปิดเลย
ยังเจอเลย
เป็น1นะคะทุกคน
โอ้กลิ่นแบบแมลงสาบ แค่เสียงก็เสียวละ แค่นะเดี๋ยวเราจะเดิน สำรวจรอบๆนะคือชั้นหนึ่งเมื่อกี้เราลองสแกนทั้งหมดก็ไม่มีอะไรนะ อ๋อ
เสียงกล้องมากเลยเนาะ
ใช่ใช่เราไปดูห้องน้ำนะ ยี่แม่มาทั้งตัวนี่แม่ไม่อยากมาแต่แขกแค่กลัวอะไรกันนะ เข้าไปเช็คก่อน เข้าไปเลย
ปรากฏว่าเป็น1นะคะทุกคน
กระจกน่ากลัวมากเลยกระจกคือแบบไม่มีความสะท้อนอีกแล้วเห็นปะ แต่ว่าที่เนี่ยคือชุมชนเขาอยู่กันนะที่นี่คือชุมชนเขาอยู่กันคือแบบเขาทำงานปกติ
อืม
แล้วก็มีรปภแบบคอยแบบตรวจคนเข้ามาตลอดโอเคครับทุกคนอันนี้เป็นลิฟต์นะฮะ
อืม
ซึ่งอันนี้ลิฟต์เราปิดไว้อยู่เพราะว่ามันเสียแต่ลิฟต์น่าจะขายที่ชั้น2ชั้น3มั้งครับผมจะไม่ผิด เช็คสิ
ในกล้อง
คือ ตึกเนี่ยมันทำมาครบแล้วอะมันมีของทุกอย่างที่คือ ผ่านการใช้งานมาแล้ว
เอาเหรอ
ใช่
เอาแต่เป็นตึกใหม่นี่
ใช่ฉันงงว่าเขาบอกว่าไม่เคยใช้งานแต่ว่าดูจากสภาพที่แบบมีของอะผมว่าต้องมีคนเคยมาใช้งานแล้วทำงานบ้างแล้วแหละถูกไหม แต่ไม่รู้นะคนขายเขาบอกมาเงี้ย ก็คนจะขายเนาะ
แต่ที่เขาสำรวจก็ยังเป็นหนึ่งอยู่นะคะทุกคน
โอเค
แต่เขาขนลุกอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
น้ำหนึ่งไปเปิดแล้ว
ไม่เอา ไม่เอา
เดี๋ยวมึงไปไหนวิ่งไปไหน
จึ๊ก ปรากฏว่าเป็นหนึ่งค่ะทุกคน
เข้าไป แก โอ้แมงมุมเยอะมากนะ โอ้ยังมุมตึงเลย ข้างในมีอะไรวะ อุ้ยเป็นหลุมมาก เป็นคน เป็นบ่อ คือบ่ออะไรอ่ะ
ยังเป็นหนึ่งอยู่ค่ะทุกคน
ยังไม่เจออะไรนะคน
เหงื่อแตกเหงื่อแตก
ไปดูชั้นสองกันดีกว่า ทุกคนมันหลอนมากเลยอ่ะ มันหลอนมากเลยอ่ะ ไฟยังไม่มี
ยังเป็นหนึ่งอยู่ค่ะทุกคน
ตอนนี้ยังไม่เจออะไรครับที่กล้องไม่มีดีเทคอะไรทั้งสิ้นนะ โหน่ากลัวมากเลยแบบ ทำไมเขาทำมุมห้องน้ำที่ตรงบันไดเนาะ
ผิดฮวงจุ้ย ก็ยังเป็นหนึ่งอยู่นะคะทุกคน ชั้นสอง
โอเคฝั่งนี้ค่อนข้างโล่ง โอเคเครื่องก็ยังทำงานปกตินะทุกคนเห็นปะพร้อม1 เดือนมันก็จะแบบดีเทคน้ำหนึ่ง ก็ไม่มีอะไร เครื่องจับอะไรไม่ได้นะตอนนี้ ไม่มีอะไร
เครื่องจับเขาได้ไหม
ได้จับแกอยู่ ปกติ
ไม่มีอะไรไม่มีสัญญาณอะไรเลยนะทุกคนเพราะว่าด้วยความที่ที่เนี่ยมันไม่มีสัญญาณ Wi-Fi ไม่มีอะไรเลยนะคะมันก็ทำให้ไม่มีการ จะกระดิกเลยอะทุกคน
โอเคครับทุกคนก็ให้สำรวจชั้น2นะฮะก็ยังไม่เจออะไรนะฮะ
ยังเป็นหนึ่งอยู่นะคะทุกคน
ใช่ส่วนอันนี้ก็เป็นบันไดหนีไฟปกติไม่มีอะไร ดูห้องน้ำดีกว่ามา ห้องน้ำนี้
อะไร
ได้ยินเสียง ไม่ได้เสียงแบบติ๊กแถวนี้ หรือเสียงบันไดย่อตัว ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ถ้าจะแปลกที่นี่ EMF ไม่ขึ้นสักนิดเลยนะผมว่าค่อนข้างเคลียร์ทุกคนไปชั้น3กัน
มันเป็นหนึ่งอยู่นะคะ เราพอแค่นี้ไม่ได้หรอ
มุมนี้มันหลอนมากเลยแบบเนี่ยมาดูดิมันร่องนี่แบบว่ามองเห็นข้างในอ่ะ
ตรงเศษแก้วแตกด้วยนะทุกคน
เออใช่อีกชั้นหนึ่งมั้งไม่ใช่ชั้นนี้ เฮ้ย อะไร
มันขึ้น3
ชี้คือขนลุกเลยเนี่ย
ไอ้ชั้นนี้ขึ้น3เลยทุกคน
เฮ้ยมันไม่ขนลุกว่ะ
อุ้ยมันขึ้นได้ไงมันไม่มีสัญญาณอะไรเลยนะตรงเนี้ย
นั่นดิ
เดี๋ยว
มา สำรวจก่อน
นะ ลองหันกล้องไปตรงนั้นดิตรงที่มีสัญญาณ
เมื่อกี้ลองแล้วไม่มีอะไรนะทุกคน
มีสัญญาณได้ไง
ขึ้นอยู่มั้ง ไปลองเดินดูกันตามทุกคนตามผมมา เรามาดูบันไดหนีไฟ ยังไม่ดูบันไดหนีไฟเลยทุกคน ขอดูตรงนี้ก่อนโอ้โห ตกใจเลย
ฮะ
มีรอยมือเห็นปะ
มันขึ้น3เห็นปะ
เออว่ะยังขึ้น3แต่กล้องนี้ยังไม่เจออะไร เฮ้ยอะไร อะไร อะไร
เมื่อกี้ไง
เมื่อกี้อะไร
ที่มันขึ้นเป็นเส้นๆอะพี่
เป็นเส้นเลยเหรอ หรือตรงไหนตรงนี้เหรอ จริงเหรอ
เมื่อกี้มันมีแต่ตรงนี้ไม่มีแล้วอ่ะ มันไม่มีแล้วพี่
มาเดี๋ยว เราลองดูตรงบันไดหนีไฟ ไปมากับกู ไฟฉายไม่ถึงกูต้องดูดิดูท่ากูต้องแหงนแบบส่องนะ
เฮ้ยมันไม่มีแล้วอ่ะมันนิ่งแล้วอ่ะ
น้ำหนึ่งเราพอแค่นี้ดีมั้ย
งั้นพี่เราลงไหมพี่เราไม่อยากไปต่อแล้วอ่ะ มันเริ่มดูดิเนี่ยอีกแล้วว่ะพี่มันขึ้นเองอ่ะ
โอเค เราขึ้นมาอีกแค่ชั้นเดียว
พอแล้วเนาะ
ชั้นดาดฟ้า
อ้า
Oh my gosh
วชั้น7
โอเคอีกแค่ชั้นเดียวก่อนแล้วกัน ถ้าเกิด ยอดวิวถึง1 ล้านวิวอย่ามาต่อ <laughs> เพราะว่า เครื่องนี้แบตมันจะหมดนะคนมันอยู่ได้ไม่นานแล้วก็ ค่อนข้างร้อนมากตอนนี้เหนื่อยมาก มันใหญ่เกินไป
ตอนนี้เป็น1แล้วค่ะ ตอนนี้เป็น3อีกแล้ว ไม่อยากขึ้นแล้วอ่ะ
เอ๊ะประตูลิฟต์ปิดไปแล้วอ่ะ ปกติมันเปิดที่ชั้น3นี่หว่า แปลกเหมือนกันนะ ไม่แปลกว่าชั้น4ไม่มีสัญญาณขึ้นนะเยอะ
ใช่ นิ่งเลยค่ะ
ชั้น4ไม่มีสัญญาณเลยนะ มันมีบันไดมีไฟเข้า เฮ้ยเฮ้ยอะไร อะไรวะเนี่ยเห็นปะเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยสัญญาณขึ้น
เฮ้ย
เป็นเลข3เลยทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยสองน้ำหนึ่งสองสอง สอง เฮ้ย เครื่องหน่วยเปล่าวะ แบบทุกคนถ้าเกิดดูจาก motion เมื่อกี้เหมือนกับเป็นคนสูงๆคนหนึ่งเข้าประตูนะ เรียกคนหนึ่งเล็กๆเหมือนเด็กปะโอ้ยคน
ถ้าจะขึ้นต่อเหรอ
เอาคนไปให้สุดเปล่าวะ
เครียดแล้วเนี่ย
อีกไม่กี่ชั้นเอง มา ขนาดหนึ่ง ตอนนี้ถึง1 ล้านวิวแล้วทุกคน โอ้ยลิฟต์เปิดแล้วแบบอ้าไว้อะ
อันนี้ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร โอ้ยเหงื่อตกแล้ว เอ๊ะอะไรฝ้าหล่นเหรอ
นี่ก็1เหมือนกันค่ะ
ไฟฝ้าเป็นไง โอ้ยห้องเนี้ยโคตรน่ากลัวเลยทุกคน
ขึ้น3เหมือนเดิมเลยทุกคน
เฮ้ย คือมันไม่มีทางมาจากลิฟต์ได้แน่ๆนะเพราะว่าลิฟต์เนี่ยคือตึกเนี่ยมันตัดไฟทิ้งหมดแล้วไม่มีไฟถ้าจะเปิดไฟอ่ะต้องไปขอ โครงการไฟฟ้าอีกทีหนึ่งด้วยแล้วก็ลิฟต์คือเจ๊งไปแล้วด้วย เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่าแบบไม่ได้มีคลื่นจากตัวลิฟต์นะ นี่ชั้นที่เท่าไหร่แล้ววะ
อันนี้ชั้นที่5
อาจุมมาแกไปอยู่ข้างหลัง เฮ้ย เนี่ยทุกคนหยุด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 เลยหยุด มาดู เฮ้ย เฮ้ย
มือสั่น
เฮ้ย เหมือนนั่งอยู่อ่ะตรงเนี้ย
สัญญาณขึ้น5เลยอ่ะ
จริงไหมเนี่ย
เมื่อกี้มันขึ้นตอนนี้ไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
เฮ้ย หายไปแล้ว
ใช่เมื่อกี้สัญญาณขึ้น5เลยค่ะทุกคน
ไม่ขึ้นแล้วนะ
ขึ้นเป็นสีแดงอันสุดท้ายอ่ะ เป็นไปได้ไงวะ
เอาไงวะ เดี๋ยวเราควรจะหยุดแค่นี้ก่อน
เมื่อกี้อยู่ดีมันก็ตึ๊ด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 อย่างนี้เลยอ่ะแบบตึ๊ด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  ไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้เลยอะทุกคน
ทุกคนแล้วแปลกมากคือกล้องเนี่ยมันตัดไปพอดีอ่ะไม่รู้ว่าตอนที่ เมื่อกี้อัดไว้หรือเปล่าแต่กล้องนี้อัดอยู่เนาะ
อ่านอยู่ค่ะ
โหเสียดายนี้แบบไม่เห็นเต็มๆนะ ไม่เป็นไร
เขาว่าเครื่องมันใช้ได้จริงเหรอ เขาว่าเครื่องมันใช้ได้จริง มันสอดคล้องกันอะ
ใช่นั่นดิ เดี๋ยวเราลองสแกนแป๊บเดียวนะ
เป็นหนึ่งนะทุกคน
อันนี้สแกนละ ไม่มี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ทุกคนมันขึ้น3อีกแล้วอ่ะ
จุมมามาดูดิ เฮ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยหายไปแล้วเดี๋ยวคนเมื่อกี้จากที่เราที่ส่องในเครื่องนี้นะเห็นแบบเป็นร่างอย่างนี้นะมาถึงนี่ใช่ ถึงพื้นเลยนะสูงหัวติดเพดานนะ น่ากลัว ครับครับ
ทุกคนยิ่งเลขอันเนี้ยเพิ่มขึ้นเท่าไหร่แสดงพลังงานเยอะมากนะคะ
นี่ไงลิฟต์ อุ้ย3โอเค นี่ชั้นสุดท้ายครับ
นี่มันขึ้น3ตั้งแต่ตรงนี้เลยอ่ะ
ฮะ
มันขึ้น3ตั้งแต่ตรงนี้เลยอ่ะมันขึ้น3ตั้งแต่บันไดเลยอ่ะ
โอเคชั้นสุดท้ายนะชั้น7
หนึ่ง ตรงนี้หนึ่งนะไม่ได้จับอะไรได้เลยค่ะ
โอเคตรงนี้แปลว่าดาดฟ้าเราออกไม่ได้เพราะว่าเราปิดคลุมผ้าไว้
เป็นหนึ่งนะทุกคนไม่มีอะไร
โอเคดู ช่อง maintain lift นะทุกคนโอ้ยน่ากลัว ไม่มี โอเคปลอดภัยเคลียร์ โอเคครับคน เดี๋ยวเราลงไปสรุปข้างล่างกันดีกว่า สุดว่ะอันนี้สุดจริง ร้อนมาก ตอนนี้รู้สึกพลังงานหมดมากนะ
ทุกคนคือจริงๆเขาอยากจะหยุดตั้งแต่ชั้น3แล้วทุกคนเขารู้สึกว่าไม่อยากเดินต่อแล้วนะคะ
ก็คือเนี่ยผมขอบอกก่อนนะจาก EP เก่าที่เราตรวจของช่องอาจุม่าไปเนาะ มันตรวจจับแบบรูปร่างคนได้ยากมากนะจริงๆแล้วอะ
โคตรยากทุกคนขนาดบางครั้งที่เป็นคนอยู่แล้วอ่ะยังแทบบางทียังไม่จับเลยอ่ะทุกคน
ใช่ใช่ของคลิปอาจุม่าแบบยังมีแบบเห็นบ้างเพราะแบบอาจจะแบบเพราะมีของหรือเปล่าใช่ปะ
ใช่มีวัตถุนะคะ
แต่เนี่ย มันโล่งมันโล่งล้นๆเลยนะตึกแบบล้นๆใช่
มันเป็นแบบ ทำไมมันห้องเปล่าๆเลยอะทุกคนและเขาอะใช้เครื่องนี้มาตลอดอะทุกคนหลาย EP แล้วไม่เคยเจอครั้งไหนที่มันเด้งอย่างเงี้ยตืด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  เฮียทุกคนใช่
ช้าๆเลยเหรอ
โหดมากเขาเห็นเขาตกใจเขาพูดไม่ออกเลยอะทุกคน
แล้ว จากการที่เราทดสอบมานะรู้สึกว่าเครื่องเนี้ยขึ้นเมื่อไหร่ไอเนี้ยขึ้นตาม แปลกมากคือมันขึ้นแบบค่อนข้างสอดคล้องกันตลอดนะโอเคครับทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับไปถึง1 ล้านวิวนะฮะก็ จะไปทำต่อ <laughs> นี่เหรอวะ
นั่นดิ
มันน่ากลัวมากเลยทุกคนคือผมพูดจริงมันน่ากลัวมาก
เหนื่อยอ่ะทำคลิปอย่างนี้ทีไรเหนื่อยทุกทีเลยทุกคนเพราะว่ามันแบบว่ามันไม่ใช่เหนื่อยที่ร่างกายทุกคนแต่มันแบบมันลุ้นอะตอนไปมันลุ้นไปด้วยนะคะ
ใช่ใช่ ก็ถ้าเกิดแบบว่าใครมีอะไรแนะนำเราอยากให้เราไปที่ไหนบ้างคอมเมนต์ไว้นะ
หรือว่ามีเครื่องมืออะไรที่สามารถเช็คได้แม่นยำกว่านี้นะคะบอกมาได้เลย
ใช่เราจะ จัดให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งถูกกูเลย ไปละแล้วเจอกัน โอปราตาทรี อิสบากีอิสบากา
ถ้ามีใครถามมาว่าเบื่อกันบ้างหรือยัง ฉันคงทำได้เพียงแค่ยิ้มบางๆออกไปเท่านั้น ก็เป็นความลับที่รู้อยู่แค่เราสอง ว่าเธอยังน่ารักไม่ซ้ำ
ตกใจมึง
ตกใจใครวะ